เดี๋ยวเราจะเดินไปดูถ้ำกัน ถ้ำ จุดชมวิว น้ำตกไทรโยค เราไปมาแล้ว ท่าเทียบเรือ เราขึ้นมาแล้ว ลานกลางเต็นท์ ไปดูลานกลางเต็นท์กัน แล้วก็ถ้ำ ที่นี่จะมี ลานกลางเต็นท์ด้วยนะ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำกันก่อน เขาบอกว่ามีถ้ำ เห็นไหม บอกว่ามีถ้ำ ถ้ำมองแล้วมั้ง เดิน ไปถึงถ้ำ สี่ร้อย เมตร สำหรับสายเดิน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูถ้ำกัน อันนี้จุดไปตรงสะพานแขวน อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน อืม อ๋อ เตา เป็น เอ่อ เตาหุงข้าวทหารญี่ปุ่น นี่นะ ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ปี สองสี่แปดสี่ กองทัพทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ประเทศไทยเพื่อเข้าตีกองทัพพม่า กองทัพญี่ปุ่นมีการจัดสร้างทางรถไฟสายมรณะขึ้นเพื่อเคลียร์ เพื่อเคลื่อนย้ายกำลังพลอาวุธ โดยเข้ายึดพื้นที่บริเวณน้ำตกไทรโยคแห่งนี้ เป็นสถานที่หุง หาอาหาร ทำค่ายพัก และกักตัวเชลยศึก เป็นสถานที่หลบภัย จึงได้ปรากฏเตาซากของเตาหุงหุงข้าว และทางรถไฟ ร่องรอยประวัติศาสตร์ให้เห็นตรงจุดนี้ ในการก่อสร้างทางรถไฟครั้งนั้นใช้เชลยศึกกว่า สองแสน คน มีเชลยศึกเสียชีวิตจากไข้มาลาเรียและเหตุทางสงครามกว่า สี่หมื่น คน และการก่อสร้างต้องยุติลงเนื่องจากญี่ปุ่นแพ้สงครามในปี สองสี่หกแปด สองสี่หกแปด นี่คือเตาสำหรับหุงข้าวตั้งฐานทัพญี่ปุ่น เตาทำอาหารนั่นเองเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆ ทางรถไฟอยู่ตรงไหนนอจากจุดที่เราจอดรถเดินทางค่อนข้างจะไกลมาก อ่า สำหรับสายเดินชมธรรมชาติก็จะชื่นชอบ ค่อนข้างชื่นชอบเราไม่รู้ว่าถ้ำอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราจะเดินดู โอ้ ตรงนี้คาดว่าจะยังไม่มีใครเดินมาเลยนะเนี่ย ข้างในมันคืออะไร เพราะมีกิ่งไม้ขวางอยู่ ข้างในน่าจะเป็นทาง ไม่น่าจะมีอะไรนะ อ๋อ ตรงนี้มีน้ำตก ตรงนี้ก็จะมี จุดที่เป็นทางน้ำไหล อืม อันนี้จะเป็นการเอาหินมากั้น เพื่อ ลดกระแสความแรงของน้ำ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ เอาหินมากั้น ตอนนี้เงียบมาก เงียบมาก ไม่มีใครเดินเข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะไปดูแค่ทางรถไฟข้างหน้าด้านหน้า ตามแผนที่นะ มันจะมีทางรถไฟอยู่ข้างหน้า หลังจากที่เราข้ามสะพานไปแล้ว แต่ถ้าไม่มีทางรถไฟ แสดงว่าเรามาผิดเส้นทาง ดูแผนที่ผิดว่าง่ายๆ ตรงนี้ก็มีน้ำนะ จุดตรงนี้คาดว่า จะไม่มีใครมาเดิน ไม่น่าจะมีใครมาเดิน เพราะว่าดูจาก สถานที่แล้ว ข้ามไปจะเป็นรางรถไฟ ถ้าเราโชคดีเราจะเจอ มีบันไดขึ้นข้างบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่าข้างบนเป็นยังไง ตอนนี้ไม่มีใครเดินมาเลยนะตรงนี้ ค่อนข้างเปลี่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู มันมีบันไดขึ้นไป ข้างบนเห็นไหม ดูว่ามันจะมีทางรถไฟไหม ถ้าขึ้นไปไม่เจออะไรเราจะกลับ เราจะกลับลงมา เนี่ย ข้างบนเงียบมากเลย อันตรายเปล่าวะ เดี๋ยวก็ต้องลองไปดู อ๋อ ถ้ำ อ๋อ นี่ถ้ำเหรอ อืม นี่คือปากถ้ำลึกมาก เดินขึ้นไปดู ทางรถไฟข้างบน นี่นะ ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ จุดที่สองเหรอ จุดที่สอง มันจะมีทางรถไฟ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า มันอยู่ตรงไหน โอ้ ยังมีบันไดขึ้นไปอีก ข้างบน อ๋อ ถ้ามาคนเดียว อย่ามานะ อันตราย อย่ามา โอ้ ตรงนี้เย็นมาก มันจะมีลมออกมา แสดงว่าข้างในเป็นถ้ำ โอ้ ใช่จริงๆด้วย ข้างในเป็นถ้ำ ใช่จริงๆด้วย เรามาถูกทาง ตรงนี้เป็นถ้ำ ปากถ้ำ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนนะ ผมมาคนเดียวนะ มาคนเดียว แต่ถ้าใครกลัว อย่ามาคนเดียว ผมจะตามหาทางรถไฟ ซึ่งเราจะไม่เดินไปไกลกว่านี้ เดี๋ยวจะหลงทาง ขึ้นบันไดไปเราไม่รู้ว่าเราจะเจอรางรถไฟหรือเปล่าข้างล่างค่อนข้างจะลึกไม่น่าจะเจออะไรแล้วอ่ะ ลองลงไปดูอีกนิดนึง คาดว่าจะไม่มีอะไร เราจะกลับกันดีกว่า กลับกันดีกว่า เพราะว่ายิ่งเดินยิ่งลึก เราไม่รู้ว่ารางรถไฟอยู่ตรงไหน อันนี้จะเป็นถ้ำนะ ถ้ำ ตอนนี้อากาศ ร้อนมาก อากาศร้อน แต่ จุดตรงนี้จะเย็น จะเย็นมาก เนี่ยจุดตรงปากถ้ำเย็นมาก พอเรามายืนตรงนี้ ไอเย็น เย็นเหมือนแอร์เลย โอ้โห เหมือนแอร์เลยอะความเย็นของมันอะ ความเย็นมันตีเข้ามา ตีเข้ามาจากช่องเนี่ย ไป ตกใจเลยจิ้งเหลน เราจะทาง เราไม่สามารถจะไปต่อได้ เดี๋ยวหลงทาง อืม เสียงจากธรรมชาติ ตอนนี้เราต้องเดินลงแล้ว ไปเราไม่หลงละ นี่จะเป็นถ้ำนะ เป็นถ้ำจุดแรก ที่เราได้เข้ามา จะเป็นปากถ้ำ ลึกมาก ลึกมาก มองลงไปลึกมาก เหมือนไม่ค่อยมีใครมาเดินนะตรงนี้ เฮ้ย โอ้ย นึกว่าหลงทางแล้ว เราเจอจุดทางออกแล้ว โอ้ย นี่นะจุดที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ เมื่อกี้เกือบหลงทาง ค่อยยังชั่วหน่อย ไปเราจะเดินกลับ เกือบหลงทางแล้วเมื่อกี้ นี่ขนาดเข้าไปไม่ลึกนะ โอ้ย แต่ถ้าเรามาคนเดียว ถ้าผมมาคนเดียวผมจะเดินเข้าไปต่อ เพื่อ ไปหาจุดรถไฟรางรถไฟ แต่เรากลัว เด็กๆจะรอกันที่น้ำตก เด็กๆเล่นกันที่น้ำตก เราต้องรีบกลับก่อน ค่อนข้างลึกมาก เดี๋ยวเราจะดูว่าเมื่อกี้เราไปถึงจุดไหน เราจะดูกันที่แผนที่นะ ตอนนี้เราออกมาแล้ว ถ้ำค้างคาว อ๋อ นี่นะเมื่อกี้เราเดินไปที่ ไปที่จุดที่สี่นะจะเป็นจุดที่สี่เพราะว่าเรายังไปไม่ถึงจุดที่ห้า เราเริ่มมาจากตรงเนี้ย เข้า เข้าไปตรงนี้ เข้าไปตรงนี้ก็คือ ก็คืออันนี้จุดสตาร์ท เมื่อกี้ผมได้เข้าไป อ่า จุดที่หนึ่งจุดสตาร์ท ได้ข้ามสะพานขึ้นไป แล้วก็เราก็ปีนเขาขึ้นไปบนจุดนี้ เราหยุดแค่จุดนี้ ถ้าเราไปต่อเราจะเจอรางรถไฟ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง เราหยุดแค่นี้ เรากลัวหลง จุด จุดตรงนี้ ค่อนข้างที่จะอยู่ในป่าเปี่ยวมาก ไป เราเดินทางออกไปข้างนอกดีกว่า